คุณผู้ชมคะสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ วันนี้บริษัทซินเคอหยวนสตีลร่อนจดหมายไปถึงสำนักข่าวว่าจะมีการแถลงข่าวเรื่องคุณภาพเหล็กเส้นที่นำมาใช้สร้างอาคารสตงวันที่ เก้า เมษายนนี้ค่ะ นายเฉินเจี้ยนฉีกรรมการบริษัทและนายสมพันธ์ปานแก้วกรรมการบริษัทซินเคอหยวนสตีลจำกัดส่งจดหมายถึงสื่อมวลชนเรื่องขอแถลงข่าวข้อเท็จจริงกรณีบริษัทถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับกรณีผลิตเหล็กเส้นที่ผลิตขึ้นโดยไม่ครบถ้วนตามมาตรฐานของสำนักงานมาตรฐานผลิตอุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.กระทรวงอุตสาหกรรมโดยระบุว่าตามที่ขณะนี้มีข่าวในเชิงลบและเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เหล็กเส้นของบริษัทซินเคอหยวนสตีลจำกัดที่ผลิตขึ้นนั้นปราศจากมาตรฐานอีกทั้งมีการตรวจสอบพบในการก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ใกล้กับสวนจตุจักรกรุงเทพมหานครต่อมาเกิดเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวทำให้อาคารสูง สามสิบ ชั้นนั้นถล่มลงมาทางบริษัทซินเคอหยวนสตีลจำกัดใคร่ขอแถลงต่อสื่อมวลชนถึงข้อเท็จจริงทุกประการรวมทั้งมีความประสงค์จะขอสื่อสารไปยังประชาชนทั้งประเทศด้วยถึงเจตจำนงที่จะประกอบกิจการโดยสุจริตยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างมั่นคงโดยการแถลงข่าวดังกล่าวนี้นะคะจะเกิดขึ้นวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลาบ่ายสองโมงตรงค่ะ